สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับไอ้ Tutaphafan อันบ้านสวนคือเก่าเด้อค่ะเด้อ บ้านสวน ลมพัดเย็นๆเนาะค่ะเนาะอากาศดีขนาดเลยสุดๆเลยค่ะ สุดยอดเลยมา กับกาแฟค่ะ ชื่นใจเนาะค่ะเนาะกาแฟหอมๆอุ่นๆตอนนั้น เช้าๆกับบรรยากาศลมพัดเบาๆเนาะค่ะเนาะ อันเพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ นอนหลับฝันดีอยู่บ่คะเมื่อคืนนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็เป็นตรุษจีนเนาะค่ะเนาะ ตรุษจีนก็คำผู้เหลืออันทำงานบ่นำบริษัทคนจีนมาเกออั่งเปาแม่นบ่คะ ได้น้อยได้มากก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะแล้วแต่เพิ่นน่ะเฮอ ก็โชคดีไปค่ะ ปีใหม่คนจีนเนาะค่ะเนาะเฮอมีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อผู้เหลืออัน อันมาจากเมืองจีนหรือว่าอันเป็นเชื้อชาติจีนก็ได้ เมื่อค่ะเมื่อวานนี้เอ้ยไปซื้อขนมอันนี้ค่ะ โอ ซี โอ ซี โอ ซี ซี Food เอ้ยเพิ่นเอิ้นขนมลูกเต๋าค่ะอันละห้าบาท ซื้ออยู่นำบ้านเนี่ยค่ะพอดีไปซื้ออัน กะเพราแล้วเห็นวางอยู่ก็เลยบ่ได้กินเหิงเลยเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ขนมลูกเต๋านี่ แต่ก็มันสิเป็นก้อนสี่เหลี่ยมอันสูงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เห็นเหิงก็เลยพอดีไปเจอก็เลยเอ้าว่ะมันคล้ายๆมันก็อันเดียวกันล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นทำเป็นอันแผ่นน้อยลง ก็มีชื่อบริษัทเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่าเยอะเอ้ามันคือ จิกบ่ได้ซะเอ้าบัดนี้ นำมากินกับกาแฟจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ กินหมดไปหลายอันเลยค่ะซื้อมาหกอัน อันนี้เหลืออันสุดท้าย <laughs> กินมันแซ่บดีเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดชอบเนาะมันเป็นไส้ถั่ว มา กินนำกันค่ะ นี่ค่ะ โอริ ซีฟู้ด โอริซีฟู้ดเนี่ย มันเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะ หรือว่าเป็นชื่อบริษัทมันก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันค่ะแต่สำหรับเอยก็คือขนมลูกเต๋า กินแล้วก็แซ่บหอมปากดีค่ะ ไปเดินนั่งย่างออกกำลังกายอยู่อ้อมเฮียน โอ้ยจะแม่นมีแหงค่ะลมพัด อืมมีแหงขนาดนั้น เสียงอายตัดหญ้า ตัดหญ้าอยู่นำข้างรั้วดอกค่ะ หญ้าก็หญ้าก็บ่ได้เยอะแต่ว่าเพิ่น เพิ่นเอ็ดอัน มื้อเว้นมื้อซี้ค่ะ ตัดเทื่อละเล็กบ่แม่นเอ็ดเบิดมื้อค่ะเฮ็ดชั่วโมงชั่วโมงครึ่งซี้ คันมื้อนี้อากาศดีก็สองชั่วโมงแล้วเพิ่นก็หยุด เพราะว่ามันต้องดูแลค่ะเพราะซั้นมันขึ้นเร็วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสวนอันเบอร์ยางก็ตกอัน ผลิหมดแล้วล่ะค่ะร่วงหมดแล้วบัดนี้มันขึ้นเป็นเบอร์ใหม่แป๊บเดียวนึงเด้อค่ะ อันหลังกอก็ยังเป็น กำลังน่ะร่วง หลังกอก็ขึ้นแต่ส่วนมากสิขึ้นหมดแล้วแถบนี้ก็ขึ้นหมดแล้วค่ะกอยางเหมือนเอยฝั่งหั้นก็ขึ้น เริ่มเขียวแล้วค่ะบัดนี้ ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่ง ก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอะ อันแมงวัน ถ้าบ่ดูแลรักษาก็รกค่ะรกแล้วมันบ่เป็นตาอยู่เนาะค่ะเนาะบ้านสวน ต้องให้มันโล่งๆความรู้สึกเอยนะ มันเป็นอากาศดีเด้อค่ะ ลมพัดเย็นๆสบายๆอ่ะ เอ้ยน่ะเศร้าเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเอ้ยกินหมดนี้อันกาแฟก็ยังร้อนๆอยู่มันน่ะหึง หึงแล้วมันลงยากค่ะลางเทื่อเป็นครึ่งมื้อก็แค่คลิปเดียวนี่ก็เพียนน่ะลงไปฮอดตอนแลงบ่ อยู่นำป่าเนาะค่ะเนาะอัน การรับสัญญาณมันบ่ค่อยเสถียรว่าซั่นเถอะปะอ่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กาแฟกับอัน ขนมลูกเต๋า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายแล้วก็มีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ